เห็นพระเอก เขาจดตามค่ะเลียนแบบ
เออ
<laughs> พอเราเลยลงมาชวนซะงั้น
เออ
แล้วจะปล่อยให้พลาดไปได้ยังไง
อืม
รีบ
คะนสดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อืม
นี่ดู
ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
นสตลอดกาลแต่นามสกุลใช้ของเขาเรียบร้อย นักก๊อปปี้ค่ะนักก๊อปปี้
เออ อ่า
ไม่เชิงขนาดนั้นค่ะคุณสามีเขาเปิดมาเจอข่าวเนาะแล้ว
อืม
เราก็อยู่กันนาน16 ปีแล้วเนาะ
อืม
จดสร้างความมั่นใจให้กับ
อืม
ผู้สูงอายุนิดนึง
<chuckles> ใช้คำว่าผู้สูงอายุเลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ
เออ <chuckles> อ่ะ
ก็เลยเขาก็เลยชวนพี่ก็เอาเลยสิ
อืมจริงๆเขาเคยมีแบบพูดคุยเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้ไหมพี่เจ
งาบ ไม่มีเลยไม่มีเลยแต่ข่าวเหมือนตอนเช้าเขาเปิดดูแล้ว
อืม อืม
น้อง เวี
เวีย
ยเขาไม่มีพยานไม่มีอะไรเขาก็ดูแล้วเขาก็ออกขำๆหน่อยนึงพอเราเลยลงมาชวนซะงั้น
อืม เออ
แล้วจะปล่อยให้พลาดไปได้ยังไง
อืม
รีบขึ้นไปแต่งตัวเลย
คะ โอ้ยรีบขึ้นไปแต่งตัวเลย
<chuckles>
ถูกต้องค่ะทำไม
เออ
แล้ว
รู้ได้ยังไงคะ
แล้ววันนั้นหน้าผมพร้อมไหมคะแม่
พร้อมมากค่ะ
<chuckles>
มีแต่คิ้วหน่อยนึงด้วย
เห็นว่าคำนำหน้าก็เปลี่ยนไปเลย
คำนำหน้าเขามีเขาบอกเขาถามอยู่นะคะว่าใช้นสหรือนางอะ
อืม อืม
นสดีกว่าค่ะ
อ๋อ
อืม
นี่ดู
ยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
นสตลอดกาลแต่นามสกุลใช้ของเขาเรียบร้อย
อ๋อเปลี่ยนแค่นามสกุลเป็นไงฮะหลังจากที่จดไปแล้วชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ใช่ค่ะ อุ้ยงานเขา
ปังเหรอ
งานเข้าตุ้ม
เออ <laughs> ทะเบียนพาปังเหรอยังไง
ปังค่ะปังค่ะ
อืม
การมีคู่คิด หรือมีคนคัดกรองอะไรเงี้ยมันก็
อืม
จะดีขึ้น
คือที่ตรงกับเวียร์นี่คือตั้งใจหรือว่าบังเอิญค่ะ
บังเอิญค่ะบังเอิญเรากะว่าเดือนนี้เดือนนี้แหละ
อืม
เขาก็บอกวันเดือนนี้แหละแล้วไปจดทะเบียนกันไหมไปแล้วก็โทรถาม พี่สาวเขา
อืม
พี่สาวเขาก็โทรกลับมา
อืม
วันนี้แหละวันนี้ป้าก็ตรงกันสิปักกันแหมปักกันแหม
เอาเลย เออ <chuckles>
อา
10 กว่าปี
มันห่างกันมันห่าง
ใช่เอ้ยต้องถามเขาอะเราห่างกับเขาเยอะนะเหมือนเขาจะสร้างความมั่นใจให้เรามากกว่า
ค่ะ
อืมจริงๆตัวพี่เจเน็ตเขียวเองก็คือให้ความสำคัญกับเรื่องทะเบียนใบสมรสขนาดไหน
ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่อยู่กันไป
อืม
ยิ่งยาวจนกว่าจะตายจากกันนั่นแหละ
อืม
เราดูแลกันไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเราไม่รู้ว่าพระเจ้าจะปิดสวิตช์ใครก่อน
อืม อืม
จะดึงปลั๊กใครออกก่อนเราก็ไม่รู้เพราะสมัยนี้เขาก็
อืม
ล้มกันไปดื้อๆไปกันหนีกันไปดื้อๆ
อืม อืม อืม
ในขณะที่ยังคุยกันก็ยังมีเลย
อืมแต่มันก็จะมีบางส่วนที่มองว่าที่จดไปอาจจะเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆอย่างนี้อันนี้คือไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมครับ
อืม
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างชื่อเขาเป็นของพี่หมด
อืม <chuckles>
<laughs> 16 ปีมาเนี่ยทุกอย่างเป็นชื่อพี่หมดใบสั่งของพี่มีเป็นร้อยใบเลยค่ะ
เออ เออเออ
รถเขาเป็นคนขับแต่ใบสั่งเป็นของพี่
อืมอืมก็คือ
มาเดือนละ3 4เดือนหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า4ใบอ่ะ
แล้วมีคำมั่นสัญญาอะไรหลังจากนี้ไหมคะหรือยังไง
ไม่มีสัญญาค่ะอยู่กันจนแก่เฒ่า
เอ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆ ทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ